บทที่ สิบห้า ประธานคณะเผยแผ่ ตอนที่ แปด ผมทำอะไรลงไป ไม่กี่วันต่อมา เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มาร์กาเร็ต ลูกๆกับผม บินไปเชียงใหม่ เพื่อร่วมการประชุมผู้นำเชิงปฏิบัติการอีกสองวันกับผู้นำท้องถิ่น และคู่สมรสในเขตนั้น ข่าวเรื่องแผนเดินทางไปพระวิหารแพร่เร็วมาก ตอนนี้มีแต่ความคึกครื้นและความตื่นเต้น เพราะผู้นำเชียงใหม่ไม่เลิกพูดหรือเลิกถามเรื่องนี้ เราทำตามรูปแบบเดียวกับที่ทำในขอนแก่น วันแรกเราทำความรู้จักกัน กินอาหารและเที่ยวเชียงใหม่ เราเดินทางไปน้ำพุร้อน และทุกคนต้มไข่กินเป็นอาหารกลางวันในน้ำพุร้อน หลังจากนั้นเราไปเที่ยวหมู่บ้านหัตถกรรมหลายแห่งในเชียงใหม่ แล้วพบกันที่ร้านอาหารจีนเพื่อกินอาหารเย็น ผมขอให้ทุกคนเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนใจเลื่อมใสของตนเอง ผมสัมผัสได้ถึงศรัทธาและความภักดีของวิสุทธิชนคนไทย วันรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์จึงมีการประชุมสามชั่วโมงตามปกติ เราสนทนากันเรื่องพระวิหารหลังการประชุมแสดงประจักษ์พยาน สมาชิกในเชียงใหม่กำหนดเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นเป้าหมายไปพระวิหาร เรากำลังสร้างความหวังและแรงขับเคลื่อน แต่ผมเริ่มกังวลบ้างแล้ว ตอนนี้ผมต้องหาวิธีให้สมาชิก แปดสิบเก้า คนไปพระวิหาร ผมไม่อาจปฏิเสธคำพูดของตัวเองในขอนแก่นได้ ผมสัญญากับสมาชิกที่มีค่าควรทุกคนว่า พวกเขาจะมีโอกาสไปพระวิหารในหกเดือน ปัญหาคือ ผมคิดว่าตัวเองพูดเรื่องนี้กับผู้นำคนไทย และคู่สมรสที่เข้าร่วมการประชุมเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจ หรือคาดหวังให้พวกเขาบอกผู้เข้าร่วมประชุมของตัวเองว่าทุกคนจะไปพระวิหารครั้งนี้ด้วย ตอนที่จัดการประชุมผู้นำเชิงปฏิบัติการในกรุงเทพ เราทำแบบเดิม แต่ลดขนาดลง เนื่องจากจำนวนผู้นำที่เข้าร่วม ผมจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรบ้าง เพราะมัวแต่คิดถึงคำถามและการสนทนาเรื่องไปพระวิหาร ตอนนี้ทุกคนกำลังทำให้บรรลุเป้าหมายนั้น ขณะใคร่ครวญคำพูดของตัวเองระหว่างการประชุมผู้นำครั้งแรก ผมจำได้ว่าตัวเองไม่ได้พูดว่าผู้นำและคู่สมรสเท่านั้น หรือเฉพาะคนที่อยู่ที่นี่แต่ใช้คำว่าทุกคนที่มีค่าควร ถึงแม้ผมไม่รู้ แต่พระเจ้าทรงทำตามแผนของพระองค์ผ่านพระวิญญาณ ถึงเวลาแล้วที่ไม่เฉพาะผู้นำคนไทยจะไปพระวิหารเท่านั้น แต่สมาชิกคนไทยทุกคนจะได้รับพรของพระวิหารด้วย ผมทราบว่าขั้นต่อไปที่ต้องสนใจคือจัดชั้นเรียนเตรียมเข้าพระวิหาร การไปพระวิหารเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทย และพวกเขาต้องเข้าใจเรื่องศาสนพิธี พันธสัญญา และคำมั่นสัญญาที่จะทำมากขึ้น บางคนปรารถนาจะทำงานพระวิหารแทนสมาชิกครอบครัวที่สิ้นชีวิตแล้ว เราต้องสอนขั้นตอนนั้นด้วย ถัดมาคืองานท้าทายของการสัมภาษณ์ทุกคนที่อยากไป และผ่านการสัมภาษณ์กับประธานสาขาแล้ว ภายในไม่กี่เดือนหลังจากการประชุมผู้นำครั้งแรก มีสมาชิก หกร้อย กว่าคนขอใบรับรอง หรือราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกศาสนจักรในประเทศไทย ผมไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากทำตามแผนของพระเจ้า เงินที่ต้องใช้เดินทางไปพระวิหารยังขาดอยู่มาก ผมกังวลที่ต้องหาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ให้ ห้าสิบ คน ตอนนี้ผมเห็นว่ามันเป็นไปได้ที่จะต้องหาให้ได้มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ เพื่อให้สมาชิก หกร้อย กว่าคนไปพระวิหาร ค่าเครื่องบินและค่าที่พักเป็นฝันร้ายของพวกเขาที่ผมจะเปลี่ยนเป็นฝันดีได้เมื่อมีเงินมากกว่านี้ ผมติดต่อครอบครัวเพื่อนสนิทและผู้สอนศาสนารุ่นก่อนๆบางคนเพื่อบอกให้รู้ว่าเรามีแผนจะไปพระวิหาร พวกเขาจึงให้ความช่วยเหลือมากเท่าที่พวกเขาจะช่วยได้ เทศกาลคริสต์มาสเวียนมาอีกครั้ง ผู้สอนศาสนาและสมาชิกในโซนกรุงเทพวุ่นอยู่กับการเตรียมโอเพนเฮาส์ที่โบสถ์อโศก พวกเขาจัดแสดงงานอย่างสร้างสรรค์ในห้องวัฒนธรรมและห้องเรียนเพื่อบอกข่าวสารของพระกิตติคุณ ปล่อยลูกโป่งหลายลูกก่อนโอเพนเฮาส์ที่มีข่าวสารและใบรับพระคัมภีร์มอร์มอนฟรีอยู่ในนั้น มีการแจกพระคัมภีร์มอร์มอนที่ห่อเป็นของขวัญกว่า ห้าสิบ เล่มให้กับผู้ไม่เป็นสมาชิกก่อนจัดโอเพนเฮาส์ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วันโอเพนเฮาส์และโปรแกรมคริสต์มาสของสมาชิกคนไทย มีการแจกพระคัมภีร์มอร์มอนที่ห่อเป็นของขวัญให้กับผู้ไม่เป็นสมาชิก หนึ่งร้อยสิบ เล่ม เทศกาลคริสต์มาสมีต่ออีกสองวัน พร้อมกับโอเพนเฮาส์ มีอาหารอร่อย เพลงเพราะๆ การร้องเพลง วิดีโอศาสนจักร และคณะนักร้องประสานเสียงเทเบอร์นาเคิลออกอากาศทางสถานีวิทยุที่มีผู้ฟังมากที่สุดในประเทศไทย สมาชิกและผู้สอนศาสนาทุกคนตื่นเต้นมาก ที่ได้ฟังคณะนักร้องประสานเสียง ร้องเพลง และเอ่ยชื่อศาสนจักรทางวิทยุ ข้าวละมานท่ามกลางข้าวสาลีเลอค่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนคนหนึ่งได้หว่านเมล็ดพืชดีในนาของตน แต่เมื่อคนทั้งหลายนอนหลับอยู่ ศัตรูของคนนั้นมาหว่านข้าวละมานปนกับข้าวสาลีนั้นไว้ แล้วก็หลบไป เมื่อต้นข้าวนั้นงอกขึ้นออกรวงแล้ว ข้าวละมานก็ขึ้นมาปรากฏด้วย บรรดาทาสของเจ้าบ้านจึงมาแจ้งแก่นายว่า นายเจ้าข้า ท่านได้หว่านพืชดีไว้ในนาของท่านไม่ใช่หรือ แต่มีข้าวละมานมาจากไหน นายก็ตอบว่า นี่เป็นการกระทำของศัตรู ทาสเหล่านั้นจึงถามว่า ท่านปรารถนาจะให้เราไปถอนและเก็บข้าวละมานไหม แต่นายตอบว่า อย่าเลย เกรงว่าเมื่อกำลังถอนข้าวละมาน จะถอนข้าวดีด้วย ให้ทั้งสองเติบโตไปด้วยกันจนถึงฤดูเกี่ยว และในเวลาเกี่ยวนั้น เราจะสั่งบรรดาผู้เกี่ยวว่า จงเก็บข้าวละมานก่อน มัดเป็นฟ่อนเผาไฟเสีย แต่ข้าวดีนั้นจงรวบรวมไว้ในยุ้งฉางของเรา วิญญาณคริสต์มาสที่สวยงามลดลงเมื่อถึงฤดูกาลทำความสะอาดบ้าน ผมทราบมาว่าข้าวละมานคืบคลานเข้ามาในฝูงแกะของผมอีกครั้ง และต้องถูกแยกออกจากวิสุทธิชนที่ซื่อสัตย์ มีคนรายงานพฤติกรรมบัดสีบัดเถลิงของคนบางคนให้ผมฟัง มันเริ่มจากผู้นำคนหนึ่งที่ใกล้ชิดผมมาก สมาชิกหลายคนรายงานการประพฤติปฏิบัติของเขาที่น่ากระอักกระอ่วนกว่านั้น คือเขาทำมาหลายปีแล้ว ผมเข้าใจว่าอดีตประธานคณะเผยแผ่คนที่เคยอยู่ในตำแหน่งเช่นผม ท่านรู้พฤติกรรมของเขา แต่รู้สึกอึดอัดมาก ถ้าคนต่างชาติตัดสินผู้นำคนไทยที่เป็นสมาชิกศาสนจักรมายาวนานแบบนี้ อดีตท่านประธานคณะเผยแผ่พูดกับผมว่าท่านดีใจมากที่ผมมาเป็นผู้นำที่ประเทศไทย และได้จัดการเรื่องนี้ได้สำเร็จ เพราะผมเป็นคนไทยและเป็นผู้นำของศาสนจักรในประเทศไทย ผมจึงมีหน้าที่ต้องแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าว ไม่อยากเชื่อ พูดตามตรง คือผมไม่อยากเชื่อ แต่มันมาจากปากของพยานหลายคน ทำให้ผมหมดความไว้วางใจและความหวังในตัวชายหนุ่มคนนี้ ผมเป็นคนสอนพระกิตติคุณให้เขา ผมต้องไปพูดขอร้องและรับรองดูแลต่อพ่อแม่เขา เมื่อเขาอยากรับบัพติศมา และตอนแรกพ่อแม่คัดค้าน ผมเป็นคนได้ส่งเสริมเขาให้เข้าเรียน บี วาย ยู และจัดหาครอบครัวของสมาชิกที่ดีของศาสนจักรให้เขาพักอยู่ในบ้านด้วยระหว่างเรียนมหาวิทยาลัย เขาไม่แค่จบปริญญาตรีจาก บี วาย ยู เท่านั้น แต่จบปริญญาโทด้วย หลังเรียนจบ บี วาย ยู เขากลับประเทศไทยและได้ตำแหน่งสูงมากในรัฐบาลไทย เขาฉลาดมาก ความรู้เรื่องพระคัมภีร์ล้ำหน้ากว่าทุกคนในประเทศไทย ผมคอยดูแลช่วยเหลือและแนะแนวทางให้เขาตั้งแต่ต้น ถือว่าเขาเป็นเสมือนน้องชายผม ผมภูมิใจในตัวเขาและความสำเร็จของเขา เพื่อให้แน่ใจว่ารายงานนั้นถูกต้อง ผมจึงพบกับผู้ชายหนุ่มๆของคดีกล่าวหา คนหนุ่มเหล่านี้เล่ารายละเอียดที่สกปรกโสมมให้ผมฟัง ผมฟังแต่ละคนพูดและห่อเหี่ยวใจมาก ผมเรียกประชุมศาลศาสนจักรกับผู้นำฐานะปุโรหิตบางคน และขอให้ผู้นำที่ถูกกล่าวหามาแก้คดีด้วย เขาไม่มา แต่จากหลักฐานทั้งหมดที่ได้ ผมไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากขับเขาออกจากศาสนจักร สมาชิกคนไทยยอมรับว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ผมลำบากใจ แต่พวกเขาเจ็บปวดมากกับพฤติกรรมของผู้นำคนนี้ ดูเหมือนหลายคนจะโล่งอกที่ผมแก้ไขสถานการณ์นี้ได้แล้ว ความรัก ความเคารพ และความไว้วางใจของพวกเขาเพิ่มขึ้น พวกเขารู้ว่าผมจะไม่เมินเฉยกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นนั้น น่าเสียดายที่ไม่หมดแค่นี้ ฤดูกาลทำความสะอาดยังมีต่อ ประธานสาขาคนหนึ่ง และประธานท้องถิ่นคนหนึ่ง ถูกลงโทษทางวินัย โทษฐานล่วงละเมิดทางศีลธรรมด้วย การตัดสินใจเหล่านี้ทำให้ผมเสียใจอย่างยิ่ง แต่ในฐานะผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ เราเชื่อว่าพระบิดาในสวรรค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งความยุติธรรม และพระผู้เป็นเจ้าจะถูกล้อเลียนไม่ได้ ผู้ชายสองคนนี้ได้รับโทษทางวินัยตามคู่มือคำแนะนำอย่างเป็นทางการของศาสนจักร น่าเสียดายที่ยังไม่หมด จำเป็นต้องทำความสะอาดอีก การล่วงละเมิดทางศีลธรรมครั้งใหญ่อีกครั้ง กลายเป็นประเด็นร้อนในสื่อต่างๆทั่วประเทศไทย เริ่มจากสิ่งที่ดูเหมือนจะทำด้วยเจตนาดี สมาชิกคนหนึ่งจากยูทาห์ย้ายมากรุงเทพ เพื่อเปิดสถานเลี้ยงเด็กชายกำพร้า เขาไม่ได้พาภรรยากับครอบครัวมาด้วย ออกจะแปลกๆนิดหน่อย แต่เขาทำให้หลายคนเชื่อ รวมทั้งนักลงทุนที่เชื่อว่าเขาสงสารเด็กกำพร้าในกรุงเทพ แต่ความจริงแล้ว เขาแอบค้าประเวณีเด็กและเป็นเฒ่าหัวงู ในภาษาไทย เฒ่าหัวงู หมายถึงคนแก่ที่ชอบหลอกบังคับเด็กให้ทำกิจกรรมทางเพศ เขาถูกจับและถูกสอบสวนในกรุงเทพ เกิดกระแสฮือฮาอีกครั้ง เมื่อถูกเปิดเผยว่าเขาเป็นมอร์มอนจากยูทาห์ ศาสนจักรตกเป็นข่าวเสียหายอีกครั้งทั้งที่ไม่สมควร สื่อช่องต่างๆฉวยโอกาสนี้รายงานข่าวโจมตีมอร์มอนมากขึ้น ทั้งหมดที่อุตส่าห์ทำมาเพื่อให้รัฐบาลไทยยอมรับศาสนจักรอย่างเป็นทางการจึงเสียเปล่า นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของคนที่ใช้สิทธิเสรี ทำผิดอย่างไร้สำนึกรับผิดชอบ และก่อเกิดความเสียหายต่อผู้บริสุทธิ์ เหยื่อ สมาชิก และศาสนจักรโดยรวม กลายเป็นว่าผมต้องรับหน้าที่ดำเนินการลงโทษเขาตามวินัยศาสนจักร เขาถูกขับออก ติดคุก และถูกเนรเทศออกนอกราชอาณาจักรไทย และไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอีก ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ข่าวความชั่วของคนคนนี้ดังไปถึงสหรัฐและยูทาห์ ไม่นานหลังจากนั้น หนังสือพิมพ์จากซอลต์เลกซิตี้ขอสัมภาษณ์ผม นักข่าวมากรุงเทพเพื่อพบผม ผมตอบคำถามเกี่ยวกับคนนั้น ชี้แจงว่าเขาถูกขับออกจากศาสนจักรแล้ว เพราะสิ่งที่เขาทำผิด และศาสนจักรไม่ยกโทษให้กับความประพฤติแบบนี้ คำถามของนักข่าววกมาที่ศาสนจักรทันที และถามว่าศาสนจักรในประเทศไทยเป็นอย่างไร ผมพูดสั้นๆเกี่ยวกับประวัติศาสนจักรในประเทศไทย และปัจจุบันเรามี สิบแปด สาขา สมาชิก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน และกำลังจะตั้งสเต็กแรก ผมบอกพวกเขาอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับการเดินทางไปพระวิหารที่จะมีขึ้นครั้งแรก ตามแผนที่วางไว้ให้สมาชิกคนไทย ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมบอกพวกเขาว่าสมาชิกคนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยไปพระวิหาร และนี่เป็นเวลาที่พวกเขาจะได้รับพรพระวิหาร ผมอธิบายว่าพระวิหารใกล้สุดอยู่ในฟิลิปปินส์ และวิสุทธิชนคนไทยหลายคนยากจนมาก พวกเขาส่วนใหญ่จึงไม่มีเงินไป น่าแปลกที่สิ่งดีบางอย่างมาจากสิ่งชั่ว ผมบอกนักข่าวว่าผมสัญญากับวิสุทธิชนคนไทย ว่าสมาชิกที่มีค่าควรทุกคนที่อยากไปจะได้ไป แต่ผมต้องคิดให้ออกว่าจะทำอย่างไร ผมแสดงประจักษ์พยานสั้นๆว่านี่คือศาสนจักรของพระเจ้า และผมจะพบวิธีทำให้เกิดขึ้น ทุกอย่างเป็นไปได้กับพระเจ้า ผมไม่ทราบเลยว่าพวกเขาเอาบทสัมภาษณ์ผมพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ในยูทาห์ ปาฏิหาริย์เริ่มเกิดขึ้น ดูเหมือนสิ่งดีบางอย่างจะมาจากสิ่งชั่ว การสัมภาษณ์คราวนั้นประจวบเหมาะเหลือเกิน อดีตผู้สอนศาสนาในไทย เริ่มส่งเช็คเงินบริจาคมากรุงเทพ เพื่อช่วยให้สมาชิกที่ซื่อสัตย์ของศาสนจักรได้ไปพระวิหาร พวกเขาทุกคนต้องการช่วยให้ความฝันของสมาชิกคนไทยเป็นจริง น่าแปลกและน่าซาบซึ้งอย่างยิ่ง เรานำเช็คฝากธนาคารด้วยความสำนึกคุณ ต่อมาในการพูดคุยกับประธานสาขาภาษาอังกฤษ ผมบอกเขาเรื่องการไปพระวิหาร เขารู้สึกว่าสาขาอุปถัมภ์สมาชิกสามคนได้ สมาชิกในสาขาของเขาตื่นเต้นมาก ที่พี่น้องคนไทยจะไปพระวิหาร พวกเขาจึงรวบรวมเงินจนอุปถัมภ์สมาชิกได้หกคน การเสียสละนำมาซึ่งพร ตลอดช่วงสองสามเดือนติดต่อกัน ผมกำหนดจัดไฟทรายในสาขาหลักๆของประเทศ ที่ไฟทราย ผมยืนยันสัญญาว่าสมาชิกที่มีค่าควรทุกคนจะได้เข้าพระวิหารในอีกไม่กี่เดือน ผมใช้โอกาสนี้อธิบายจุดประสงค์ของพระวิหาร ประโยชน์ และปิติของการไปพระวิหาร และประสบการณ์ส่วนตัวของผม ผมบอกว่าพวกเขาไม่ต้องดูภาพพระวิหารอีกแล้ว แต่จะได้ไปเห็นด้วยตาตนเอง ถ้าพวกเขาชำระตนให้บริสุทธิ์ และทำตนให้มีค่าควรรับพรพระวิหาร ผมสัญญาว่าจะไม่มีใครไม่ได้ไปเพราะไม่มีเงิน แต่ขอให้ทุกคนที่อยากไปเสียสละ และทำสุดความสามารถ เพื่อหาเงินให้มากเท่าที่จะมากได้ จนถึงวันเดินทาง ผมยืนยันว่าการเสียสละครั้งนี้ จะได้ผลตอบแทนเกินกว่าพวกเขาจินตนาการได้ เรื่องราวการเตรียมตัวและการเสียสละของสมาชิก เริ่มกองอยู่บนโต๊ะทำงานของผม หลายคนโทรมาเล่าประสบการณ์ ประธานสาขาคนหนึ่งขายควายตัวเดียวที่เขาเอาไว้ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงชีพ ประธานท้องถิ่นคนหนึ่งกับครอบครัว เก็บเงินไปพระวิหารมาหลายปี แต่ถ้าลูกไปด้วย ค่าใช้จ่ายย่อมเพิ่มตาม จึงเก็บยากขึ้นไปอีก ตอนนี้สมาชิกครอบครัวแต่ละคนหางานทำเพื่อจะได้ไปพระวิหาร แม้แต่ลูกสาววัยสิบขวบก็ไปขายถ่านตามบ้านทุกคืน ได้กำไรถุงหนึ่งไม่ถึงห้าสิบสตางค์ หลายคนทำงานสองอย่างหรือทำงานเพิ่ม สมาชิกอีกคนขายเครื่องประดับของเธอ เรื่องราวมีมาไม่ขาดสาย สมาชิกคนไทยหลายคนที่มีเงิน หรือคนที่ไปพระวิหารไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ช่วยบริจาคเงินด้วย ทุกคนกำลังทำส่วนของตนเอง ผมรู้สึกภูมิใจกับการเสียสละและศรัทธาของสมาชิก ครอบครัวหนึ่งในรัฐไอดาโฮอเมริกา สวดอ้อนวอนเกี่ยวกับการช่วยเหลือเรา หลังจากอ่านบทความหนังสือพิมพ์ พวกเขาตัดสินใจส่งเงินที่วางแผนจะซื้อของขวัญคริสต์มาสปีนั้น มาช่วยให้เราได้ไปพระวิหาร หลายซองมีจดหมายคล้ายกัน และส่งความปรารถนาดีมากับเช็คของพวกเขา อดีตผู้สอนศาสนา เพื่อนๆ และหลายครอบครัวส่งเช็คมาด้วย ผมเปิดบัญชีธนาคารแยกต่างหากไว้ฝากเงินบริจาคเพื่อไปพระวิหาร ผมเริ่มสัมภาษณ์ใบรับรอง เนื่องจากประเทศไทยยังไม่ได้จัดตั้งสเตก ผมจึงต้องสัมภาษณ์ใบรับรองทั้งหมดเอง หลังจากประธานสาขาสัมภาษณ์แล้ว ผมไม่รู้ว่าตัวเองทำได้อย่างไร แต่ตลอดสามเดือน ผมสัมภาษณ์ได้ประมาณหกร้อยคน ใกล้ปลายเดือนมีนาคมหรือต้นเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมโทรไปพระวิหารมะนิลา ฟิลิปปินส์ เพื่อแจ้งเรื่องการไปพระวิหารของเรา ที่พักเป็นเรื่องที่หลายคนเป็นห่วง ที่พักถูกๆคงหาไม่ได้ และจะให้สมาชิกจำนวนมากไปพักอยู่กับสมาชิกในประเทศฟิลิปปินส์คงไม่ได้ ผมประหลาดใจและคนดีใจเมื่อประธานพระวิหารรับสาย เขาคือประธานโฮเกน อดีตประธานคณะเผยแผ่ประเทศไทยกรุงเทพ ประธานโฮเกนกับผมคุยกันพักหนึ่ง ท่านดีใจมากเมื่อผมบอกว่าสมาชิกคนไทยมีแผนจะเดินทางไปพระวิหาร ท่านบอกว่าจังหวะเหมาะมาก เพราะที่พักของผู้เข้าพระวิหารกำลังสร้างเฟสสุดท้ายพอดี ที่พักจุได้ทีละ แปดสิบ คน มีเครื่องครัวและที่เก็บอาหารด้วย ปัญหาอย่างเดียวคือยังไม่มีเตียง คำพูดของประธานโฮเกนให้คำตอบเรื่องที่พักที่ผมยังคิดไม่ตก และตัดปัญหาค่าที่พักออกไปด้วย ผมดีใจมาก ผมรับรองกับท่านว่าสมาชิกคนไทยไม่มีปัญหาเรื่องนอนพื้น เพราะคนไทยส่วนใหญ่คุ้นชินกับการปูเสื่อนอน เราหัวเราะ เพราะเราทั้งคู่ทราบเรื่องนี้ดี เพราะสมาชิกมีแผนจะไปเยอะมาก เราจึงตัดสินใจแยกเป็นสามกลุ่ม ประธานโฮเกนกับผมกำหนดวันแล้ว ทุกอย่างเริ่มลงตัว ปริศนาชิ้นสุดท้ายคือการซื้อตั๋วเครื่องบินไปพระวิหารมะนิลา ศาสนจักรใช้บริษัทนำเที่ยวบริษัทหนึ่ง จัดการเรื่องเที่ยวบินให้ผู้สอนศาสนาแต่ละคนออกนอกประเทศไปต่อวีซ่าทุกสามเดือน เพื่อจะอยู่ในประเทศไทย ผมโทรหาเจ้าของบริษัท แจ้งเรื่องการเดินทางของเรา และบอกว่าเราต้องการตั๋วไปกลับมะนิลา ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ที่นั่ง สามเที่ยวบิน ผมบอกเขาให้รู้ความสำคัญทางศาสนาของการเดินทางครั้งนี้ และการเสียสละของสมาชิกเพื่อไปพระวิหารครั้งแรก แม้ไม่เข้าใจความสำคัญของการเข้าพระวิหารสำหรับสมาชิกศาสนจักร แต่เขาเป็นชาวพุทธที่เข้าใจความสำคัญของการเข้าวัด เมื่อจบการสนทนา เขารับปากว่าจะจัดการเรื่องเที่ยวบินให้ในราคาเท่าทุน เพื่อประหยัดเวลาและประหยัดเงินค่าอาหาร เราตัดสินใจเอาอาหารไปด้วย อาทิข้าวสาร อาหารแห้ง และอาหารกระป๋อง เครื่องแกง และอื่นๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือพริกขี้หนู ผมหลับตาเห็นทุกคนผลัดกันทำอาหารในที่พักพระวิหารให้คนที่เข้าเซสชั่น สตรีที่ซื่อสัตย์และมีค่าควรคนหนึ่ง ตั้งใจจะไปพระวิหาร แต่มีเงินไม่พอ ผมเจรจากับเธอ และเธออาสาจะทำอาหารให้ทุกคน ทุกมื้อ ขณะพวกเขาไปเข้าพระวิหาร เธอได้งานและได้โอกาสไปพระวิหาร เธอมีความสุขมาก ผมดูยอดเงินค่าเดินทางไปพระวิหารในบัญชีธนาคาร แล้วเริ่มบวกสิ่งที่เราต้องใช้ ค่าที่พักฟรี ค่าเครื่องบินได้ราคาทุน และค่าอาหารนิดหน่อย เมื่อรวมเงินบริจาคจากสมาชิกต่างประเทศ เงินบริจาคจากอดีตผู้สอนศาสนาเต็มเวลา เงินบริจาคจากสมาชิกคนไทย และเงินบริจาคจากสาขาภาษาอังกฤษในกรุงเทพ ผมแปลกใจและตกใจมาก เงินทำให้เป้าหมายและฝันเป็นจริง เหลือนิดหน่อยด้วย พระเจ้าทรงทำให้ทุกอย่างลงตัว การมีศรัทธาว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนั่นเรื่องหนึ่ง และการประสบสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผม นั่นก็อีกเรื่อง ทำให้ผมนึกถึงพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อทรงเลี้ยงอาหารคน ห้าพัน คน ขณะปฏิบัติศาสนกิจบนแผ่นดินโลก โปรดติดตามตอนต่อไป